ที่ร้านโชคดีแก๊สนี่ทำอะไรบ้าง ติดแต่แก๊สอย่างเดียวหรือ หรือว่าทำอย่างอื่นด้วยนะครับสำหรับโชคดีแก๊สแล้วไม่ได้ติดเฉพาะแก๊สอย่างเดียวนะครับ
I see her rolling up, Uber black Cadillac, high heel boots, and a sexy body full of tats.
สวัสดีครับ สวัสดีลูกค้าทุกท่านครับ
Baby's bad, oh baby's hella
สวัสดี เอฟ ซี หลาย ๆ ท่านนะครับ หลังสงกรานต์นี่ยังไม่ได้ทำคลิปให้ลูกค้าเลย แล้วก็ตอนนี้ช่วงนี้ลูกค้าก็จะถามเข้ามานะครับว่าที่ร้านโชคดีแก๊สนี่ทำอะไรบ้าง ติดแต่แก๊สอย่างเดียวหรือ หรือว่าทำอย่างอื่นด้วยนะครับ มีงานบริการอะไรเกี่ยวกับรถยนต์บ้างนะครับ สำหรับโชคดีแก๊สแล้วไม่ได้ติดเฉพาะแก๊สอย่างเดียวนะครับ เรื่องงานบริการยานยนต์นะครับของเราแทบจะครบวงจรเลยนะครับ ยกเว้นแอร์กับสีแล้วก็ยางนะครับ นอกนั้นทำหมดนะครับ ติดตั้งแก๊สรถยนต์ซ่อมระบบแก๊สรถยนต์เปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องเบรคคลัตช์ช่วงล่างนะครับ เดี๋ยวจะพามาดูนะครับว่าเราทำอะไรบ้างนะครับ มาดู อย่างงานซ่อมเครื่องยนต์นะครับ บริการซ่อมเครื่องยนต์หรือว่าปัญหาต่างๆ เกี่ยวกับ เครื่องยนต์นะครับ หลังจากติดแก๊สแล้วนะครับ เราก็รับนะครับ อย่างคันนี้นะครับเป็น Toyota Veloz คันนี้ฝาสูบแตกนะครับ เดี๋ยวคันนี้รอฝาสูบอยู่ลูกค้าเบิกฝาสูบอยู่นะครับ แล้วก็คันนี้เป็น Mitsu Xpander นะครับ Xpander คันนี้วาล์วรั่ว แล้วก็เปิดฝาสูบทำบ่าวาล์วใหม่เหมือนกันแต่คันนี้เปลี่ยนชุดแก๊สด้วยนะครับ น้องกำลังอ่า wiring สายไฟอยู่นะครับ รอฝาสูบที่จะมาประกอบนะครับ คันนี้เป็นลูกค้าลูกค้าเก่ามาจากนครสวรรค์นะครับ คันนี้เป็นรถเบนซ์นะครับ วางเครื่องมาใหม่นะครับ แล้วก็จะมาซ่อมระบบแก๊สแต่ชุดแก๊สอันเดิมมันเก่านะครับ ช่างเอกเขาก็เลยแนะนำให้เปลี่ยนชุดแก๊สใหม่ไปเลยนะครับ อันนี้ติดตั้งติดตั้งชุดหน้าใหม่นะครับ เดี๋ยวเรามาดูอีกคันนะครับ คันนี้เครื่องสั่นนะครับ เป็น Toyota Avanza นะครับ คันนี้เครื่องสั่นแล้วก็ลูกค้าจะมาปรับจูนนะครับ แต่ก็แนะนำลูกค้าไปว่ามันปรับจูนไม่หายหรอกครับ ต้องตั้งวาล์วก่อน คันนี้เดี๋ยวรอปรับเกียร์ถ้วยวาล์วนะครับ เดี๋ยวก็มาประกอบแล้วครับ คันนี้เดี๋ยวรอน้องนะครับที่ซ่อมคันนี้อยู่นะครับ ส่วนคันนี้เป็นลูกค้านอกนะครับอ่าคันนี้ไฟ engine show นะครับ สูบสอง misfire นะครับ หรือว่าส่วนผสมสูบสองไม่สมบูรณ์นะครับ เช็คแล้วนะครับ หัวฉีดน้ำมันไม่มีปัญหานะครับ แล้วก็มาเช็คที่ระบบแก๊สนะครับ รู้สึกว่าหัวฉีดสูบสองนะครับ ทำงานไม่สมบูรณ์นะครับ ก็เลยอัปเกรดจากหัวฉีดวอเทคจีนเป็นหัวฉีดฮาน่านะครับ นี่ครับทำขายึดให้สวยงามครับ เดี๋ยวช่างเมืองจัดให้ครับไป สำหรับที่ร้านโชคดีแก๊สคาร์เซอร์วิสนะครับ ก็เรื่องบริการรถยนต์นะครับ ก็ถือว่าแทบจะครบวงจรนะครับสำหรับรถติดแก๊สนะครับ ก็สามารถรองรับรถได้หลายคันนะครับ แล้วก็มีห้องรับรองนะครับ ให้ลูกค้านั่งรอนะครับ ส่วนอาการที่มันหนักเบาหรือว่าอะไรยังไงอะครับ เดี๋ยวก็จะแจ้งหน้างานอีกทีนึงลูกค้าสามารถนั่งรอรับรถได้ไหม ถ้าลูกค้าไม่สามารถนั่งรอรับรถได้ ผมก็จะแจ้งลูกค้านะครับว่าวันนี้ต้องจอดรถทิ้งไว้นะครับ อย่างคันนี้ คันนี้ก็มาประมาณช่วงเย็นๆนะครับ มันต้องตั้งวาล์วนะครับ ก็ต้องจอดรถไว้นะครับ ส่วนคันไหนรอรับรถได้ก็รอรับรถได้เลย ส่วนงานติดตั้งแก๊สนะครับ ก็คือสามารถรอรับรถได้เลยนะครับ นั่งรอรับรถได้เลยนะครับงานติดตั้งแก๊สเสร็จภายในวันนะครับถ้าไม่มีอะไรผิดพลาดนะครับ ก็มีประมาณนี้นะครับ ส่วนท่านใดที่จะจองคิวเข้าติดตั้งแก๊สตอนนี้หลังจากสงกรานต์มาคิวไม่ยาวนะครับคิวไม่ยาวก็ไม่เกินหนึ่งอาทิตย์นะครับไม่เกินหนึ่งอาทิตย์คิวไม่ยาวนะครับสามารถนัดคิวเข้ามาเลยส่วนงาน service ก็เข้าได้ตลอดนะครับไม่ต้องนัดคิวนะครับงาน service เข้าได้เลยนะครับโอเคครับสวัสดีครับผม